เราอยู่ที่ฟีเจอร์ Attendance ในส่วนของ Summarize อาจารย์สามารถทราบสถานะของการเช็คชื่อของนักศึกษา โดยดูจากสีและลักษณะของเครื่องหมาย สีทึบคือการเช็คชื่อโดยอาจารย์ หากเป็นสีโปร่งคือนักศึกษาเช็คชื่อผ่าน Attendance Code ที่อาจารย์สร้างไว้ อาจารย์สามารถดูสรุปได้ว่านักศึกษาแต่ละคนเข้าเรียนตรงเวลา เข้าเรียนสาย หรือขาดเรียนทั้งหมดกี่ครั้ง และในแต่ละวัน นักศึกษาเช็คอินมาด้วยสถานะใด สามารถเรียกดูสถานะการเช็คชื่อได้ โดยไปทางขวามือ และเลือกสถานะที่อาจารย์ต้องการดูนักศึกษา สุดท้าย อาจารย์สามารถ Export Summarize ของ Attendance เป็นไฟล์ Excel ออกมานอกระบบได้ โดยคลิกที่ Export to Excel จากนั้นระบบจะดาวน์โหลดไฟล์ออกมาให้ทันที